รางธรรมดาที่ สี่ศูนย์เจ็ด จะนำขบวนเข้าเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่ง ขอบคุณค่ะ โปรดทราบที่สถานีนครลำปาง ที่นี่สถานีนครลำปาง ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่ง รถดีเซลรางธรรมดาที่ สี่ศูนย์เจ็ด เดินทางรับส่งท่านผู้โดยสารปลายทางสถานีเชียงใหม่ และสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีนครลำปาง ทางสถานีขอความร่วมมือจากผู้โดยสารทุกท่าน สแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ เช็คอินและเช็คเอาท์ก่อนออกจากสถานีด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ได้เวลาปล่อยรถดีเซลรางธรรมดาที่ สี่ศูนย์เจ็ด ที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีนครลำปาง ออกจากสถานีนครลำปางรับส่งท่านผู้โดยสารสถานีห้างฉัตรเป็นสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ